คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการไขข้อสงสัยในตัวเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวธนบัตรนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับสำหรับตัวธนูไม้นะครับ เดี๋ยวเรากดคลิกเข้ามาในตัวธนบัตรหนึ่งครั้งนะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีธนบัตรทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ธนบัตรนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ธนบัตรเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำการแลกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นตัวฟองสบู่นะครับ เออ ซึ่งถ้าผมทำลายฟองสบู่ครบนะครับ แล้วก็ถอนได้ปุ๊บนะครับ ผมจะสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งใช้ตัวธนูไม้นะครับ ไปทั้งหมดประมาณเกือบ สิบห้า ชิ้นนะทุกคน เออ ถือว่าใช้เยอะอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ใช้ไปสองชิ้นนะครับ ได้รับจากตัวการเชิญเพื่อน แล้วก็จะได้รับจากตัวภารกิจรายวันนะครับ เออ ซึ่งการทำลายนะครับ เราจะใช้ตัวธนูไม้นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งอัตราความสำเร็จนะครับ ให้เมือนมองมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่าอัตราความสำเร็จนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางครั้งเต็มร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ ก็จะมีฟองสบู่ขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ จำนวนเงินในฟองสบู่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราก็สามารถได้รับเงินเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ เออ แต่ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ จากตอนแรกอยู่ที่เจ็ด เฮ้ย จากตอนแรกอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ เออ ก็ลดลงมาไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งในการใช้ตัวธนูไม้นะครับ ต่อการยิงนะครับ ก็จะเพิ่มมาอยู่ที่ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมขาดอีกประมาณ สาม ชิ้นนะครับ ไม่ก็ สี่ ชิ้นนะครับ ก็สามารถทำการถอนได้ แต่ว่าจะได้ไหม หรือว่าจะมีภารกิจเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทำการทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ ในส่วนของตัวธนบัตร ในส่วนของแอปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผมมีเหรียญเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เหรียญนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ การถอนเงินของผมนะครับ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันส องร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ที่ผมสร้างรายได้ในตัวเกมนี้มานะครับจำนวนประมาณ แปด วันด้วยกันนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคน เจ็ด วันนะครับ เฮ้ย ไม่ถึงนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก หรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ ประมาณ สิบเจ็ด นะทุกคน เออ วันนี้ก็เกือบๆประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับสำหรับการเล่นของแอปนี้ก็จะประมาณนี้เลย และคลิปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นแอปไหนก็รอติดตามชมกันได้เลย